ว่างจัด <laughs> ว่างจัดค่ะ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ร้านก็เรียบร้อยแล้ว ขายหมดขายเกลี้ยงไม่เหลือสักลูกนะคะ เปิดร้านตอน 8 โมงเช้า ก็ขายหมดตอน 9 โมงเช้า เออ เร็วไหม เร็วค่ะ เพราะว่ามันไม่มี <laughs> คือของมันไม่มีไง คือลูกค้าเข้ามาสั่งจองกัน เออ เมื่อเช้ามันก็เยอะเนาะ 8 โมง 8 โมงครึ่งน่ะ ต้องเอาของไปส่งเขา 20 กล่องอ่ะ เออ ก็แพ็ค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 ไป โอ้ย ทำเกือบจะไม่ทัน แล้วก็เปิดร้าน แล้วก็ทำแพ็คที่ลูกค้าเขาสั่งจองมา เปิดร้านแป๊บเดียวมันก็หมดอ่ะ เออ ลูกค้าก็มากัน มาก็ไม่มีให้เขาซื้อ อุ้ย อีฉันก็ทุกข์หนักค่ะ เครียด เครียด เมื่อวานนี้ก็เหมือนกัน คือมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่วันประมาณวันที่ 20 มกราน่ะ ตอนนี้มันก็วันที่ 3 กุมภาแล้วเนาะ เนาะ ถ้าเดือน 2 นี่สตรอเบอรี่ไม่สุกไม่เยอะเนี่ย อีฉันน่ะตายเลยนะ เพราะว่าทาคิบิงให้เขาให้มาส่งไปรษณีย์ก็เรียงคิวกันส่งกัน โอ้โห คือไม่รู้จะเจียดยังไงอะ ดึงชักหน้าไม่ถึงหลัง ชักหลังไม่ถึงหน้า ชักไปข้างหลัง ข้างหน้ามันก็ไม่ถึงเลย <laughs> นะ ก็ว่างจัดค่ะ ตอนนี้อีฉันก็รอลูกค้าที่เขาจะมาส่งไปรษณีย์ เป็นญาติๆห่างๆกันนั่นแหละ อาทิตย์ที่แล้วเขาก็มา ไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วสิ อาทิตย์ไหนก็จำไม่ได้แล้ว แต่ยังไม่ได้ส่งให้เขา เพราะว่าลูกค้าคนนี้เรื่องมาก เรื่องมาก เรื่องมากอะ พูดอยู่นั่นน่ะ พูดถามคำถามเดิม เขาเป็นนักธนาคารอะ ถามคำถามเดิมเหมือนทุกครั้งที่มาทุกปีนะ ถามคำถามเดิม ถามเหมือนคนไม่เคยมาซื้อสตรอเบอรี่เนี่ย เออ เราก็ส่งไอ้ที่มันดีที่สุดนั่นแหละให้เขาอะ ก็คราวนี้ก็เลยรอสายพันธุ์ที่มันจะถูกพระทัยเขา ฉันก็รอเนี่ยยังไม่ได้ส่งเลย วันนี้จะมาอีก เออ บ่าย 2 เนี่ย ฉันก็รออยู่เนี่ย อันเก่านี่ยังไม่ได้ส่งเลย อันใหม่จะมา โอ้ ถ้ามารอบที่สองนี่แสดงว่ารีบๆส่งให้ฉันเถอะ อันที่สอง รอบที่สองฉันมาแล้ว อะไรประมาณเนี้ย มันก็จะประมาณนี้ ก็เลย โอ้ย ทำไมไม่มาอาทิตย์หน้า อะไรประมาณเนี้ย คือกะว่าจะส่งให้เขาอาทิตย์เนี่ย วันพุธวันพฤหัส เพราะว่าเขาให้ส่งถึงวันธรรมดา ไม่ให้ส่งถึงวันเสาร์อาทิตย์นะ เพราะมันเป็นที่อยู่ของบริษัท ก็จะกะให้มันส่งถึงวันทำงานนี่แหละ ก็กะจะส่งวันพุธหรือพฤหัสนี่แหละ ฉันตั้งใจไว้นะฮะ ในใจเนี่ย แต่วันนี้เขาจะมาส่งมาอีกเนี่ย โอ้ย ฉันจะรับหน้ายังไงเนี่ย โอ๊ย ตาย จะรับมือยากๆนี่กูเบื่อเบื่อ คืออะไรที่มันพอมันมากวิธีแล้วมันจะน่าเบื่อไง เออ มันน่าเบื่อน่ะ มาอีกแล้วอะไรเงี้ย ถ้าสตรอเบอรี่เยอะๆอ่ะ อุ้ยมาเถอะ อีฉันจะส่งให้วันนี้เลยอะไรเงี้ย แต่พอสตรอเบอรี่ไม่มีก็ โอ้ยอย่าเพิ่งมาเลย <laughs> เนาะ ก็ประมาณกลางเดือน2เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ คิดว่าสตรอเบอรี่ก็คงจะเก็บผลผลิตได้เยอะขึ้น ก็จะได้ทยอยส่งไปรษณีย์ให้มันหมดให้มันเกลี้ยงเกลี้ยงตับเลย <laughs> ให้มันเกลี้ยงตับเลยนะคะ <laughs> อีฉันไม่อยากให้มันนอนอยู่ในห้องในร้านเนี่ยนานใบส่งของเนี่ย เพราะว่ามันกระอักกระอ่วนใจ <laughs> เมื่อวานนี้ก็ว่างจัดค่ะอีฉันก็ทำ PowerPoint เนี่ยมันมีประโยชน์นะ มันไม่ใช่โชว์สไลด์อย่างเดียวนะ มันทำอย่างเงี้ยก็ได้ นี่ ไปทำใน PowerPoint ไหนง่ายดี いちご売り切れました นี่ก็คือบอกว่าสตรอเบอรี่ขายหมดแล้ว ไม่มีอะไรจะขายแล้วอีฉันขายหมดแล้ว ก็จะมาไปแปะหน้าร้าน ข้างหลังนี่มันก็เป็นแผ่นแม่เหล็กอะแม่เหล็กเหมือนกับ magnet ที่ใช้ติดตู้เย็นอะแต่นี่มันเป็นแผ่นกระดาษ A4 ก็ไปติดประตูม้วนติดอะไรที่มันเป็นเหล็กมันก็ติดได้แปะไปเลยเนาะอันนี้ก็ทำนะคะ พิมพ์ใหม่สวยสดใส อันต่อมา อันเก่ามันก็จะสีมันก็จะตกมันก็จะประมาณนี้นะคะ ただいま予約販売中นี่ก็คือ ตอนเนี้ยก็คือขายแบบให้จองก่อน ถึงจะขายได้อย่างเงี้ยเพราะสตรอเบอรี่ไม่มี อันนี้มันเก่าไงมันสีมันตกแล้วเราก็ทำใหม่ อันนี้ก็本日は終了しましたอันนี้ก็คือเสร็จปิดร้านแล้วไม่มีคือมันงานเสร็จแล้วไงไม่ขายแล้วมันปิดร้านแล้ว อันนี้ฉันก็ทำขึ้นมาใหม่เมื่อวานเนี้ยอันนี้มันอ่านว่ายังไงก็ไม่รู้นะ โชว์หรือเปล่าไม่รู้ อ่านไม่ออก อย่าพูดดัง申し訳ございませんจะขอโทษเขาก่อน อันนี้เป็นคำขออภัย ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือขออภัย โอ้ย รถพยาบาลนี่ก็สมาหลายแท้ขออภัย ต้องขอโทษขออภัยก่อนนะขออภัยอย่างเงี้ยเหมือนภาษาไทยเนาะただいまただいまคือตอนนี้ เออ予約のみの販売となりますก็คืออ่านถูกไหมเนี่ยご予約のみの販売となりますก็คือขายให้เฉพาะคนที่จองนะคะ อันนี้ฉันก็ปริ้นออกมาจะทำไปทำใน PowerPoint นะ อันนี้มีประโยชน์เยอะ อันนี้ก็明日8時から販売します。なくなり次第終了แล้วก็ใส่เบอร์โทรที่คุณจะโทรสั่งโทรจอง แล้วก็มีไลน์QR code ไลน์นะคะไปติดต่อกันในไลน์ก็ได้ เออ ก็พรุ่งนี้จะเปิดขาย8โมงเช้าเป็นต้นไป นี่ก็ทำใน PowerPoint ทำมาเยอะเลย ทำเสร็จแล้วปริ้นออกมาเนี่ยก็ใส่แฟ้มเนี่ยใส่ไฟล์เนี่ยไปซื้อที่ร้านแฮกเย็นนี่มันบางดีลูกค้ามา กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว กลับมาแล้วค่ะพี่น้อง ป้องปายสุผู้สุคน พูดไปถึงไหนแล้ววะ เมื่อวานนี้ว่างจัดดิฉันก็ทำใหม่ค่ะ ทำใหม่ ก็เนี่ยค่ะ ป้ายเนี่ยเราไม่ต้องเขียนเองไง เราเขียนภาษาญี่ปุ่นสวยที่ไหนล่ะ เราต้องใช้คอมพิวเตอร์ มันต้องใช้มันเป็นประโยชน์ ก็มันดีที่มันมีตรงเนี้ย มันมีไอ้แผ่นแม่เหล็กเนี่ย จะว่าติด magnet เนี่ย เอาไว้ติดประตูม้วน มันดี ดีอย่างนี้แหละ เอาไปแปะ แปะเลย เนี่ย ลูกค้าเขาจะเห็นป้ายอย่างนี้ใช่ไหม เออ แต่ว่าป้ายพวกเนี้ยมันแสลงใจ รู้ไหม มันเป็นป้ายที่เราไม่อยากจะใช้หรอก อย่างเงี้ย โยยากุโนมิ เฉพาะลูกค้าที่จองเนี้ยมันแสลงใจนะ มันไม่ดี มันควรจะเป็นป้ายแบบ อิรัชชัยมาเซ ฮัมไบจู หรืออะไรประมาณพวกเนี้ย หมายถึงว่า อิรัชชัยมาเซ ก็คือแบบยินดีต้อนรับอะไรเงี้ย ถ้าเป็นภาษาไทยเนาะ เชิญเข้ามาเลยค่ะอะไรเงี้ย หรือฮัมไบจูอะไรเงี้ย คือเราเปิดขายอะไรเงี้ย มันเป็นป้ายที่ดีไง ถ้าป้ายพวกนี้มันแสลงใจ โอ้ย แต่ว่าถ้าป้ายพวกเนี้ย อิจิโงะอุริคิเระอย่างเงี้ย ถ้ามันไปอุริคิเระตอน 5-6 โมงเย็นเนี่ยมันดีไง แสดงว่า โอ้โห ขายหมด แล้วขายยาวเลย ขายในเช้ายันเย็น แสดงว่ามีสตรอเบอรี่ เงินต้องเข้า นี่ แต่ว่าถ้าคุณไปอุริคิเระขายหมดตอน 9 โมงเช้าเนี่ยมันลูกค้างงเลยนะ คือเราเนี่ย ร้านปกติ ร้านสตรอเบอรี่ปกติทั่วไปเนี่ยเขาจะเปิดกัน 9 โมง 10 โมงนะคะ คุณขา 10 โมง ถ้าร้านใหญ่ๆนะ เจ้าใหญ่ๆนะ เปิด 10 โมง แต่ของเราเนี่ยฮะ 10 โมงนี่ปิดค่ะ <laughs> แสลงไหม แสลงใจไหม โอ้โห ของเรา 10 โมงนี่ปิด 9 โมง นี่ยิ่ง 9 โมงนะ ลูกค้างงเป็นไก่ตาแตกเลย เอ้ย ฉันมาซื้อสตรอเบอรี่ 9 โมงเช้านี่ ฉันว่าฉันมาเช้าแล้วนะ แล้วร้านมันปิด มันบอกขายหมดตอน 9 โมงเนี่ย โอ้โห ลูกค้านี่แบบ โอ้โห ลูกค้าจะโมโห ลูกค้านี่เขาจะโมโหแล้วนะ ฉันอุตส่าห์ถ่อมาในร้านมันขายหมดแล้วมันปิดอ่ะ เออ แล้วมันลูกค้ายังต้องอ่านป้ายสองรอบนะ เอ้ย เฮ้ย เขามากันสองคนเมื่อเช้าเนี่ย บอก เอ้ย 終了しました บอกว่า 9 โมงเช้า 9 โมงเช้านี่คือปิดร้านขายหมดแล้วอะไรเงี้ย เขาก็อ่านป้ายกันสองรอบ เฮ้ย ไม่ใช่ อีกคนนึงบอกเขาจะเปิด 9 โมง บอกคน ไม่ใช่ มันปิด 9 โมง โอ้ย อะไรที่ไม่เคยเจอก็ได้มาเจอนี่แหละค่ะ เออ ทำไปทำไปคุณจะได้เจอทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ เหมือนกับชีวิตเราเกิดมานะอะไรที่ไม่เคยทำก็ทำ อะไรที่ไม่เคยทำแล้วก็จะได้ทำอะไรที่ทำยังไม่เป็นก็ต้องทำให้มันเป็น อะไรที่คุณไม่ชอบคุณไม่อยากจะทำคุณก็ต้องทำแต่ถ้ามันเป็นงานเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำนะคะ เออสตรอเบอรี่ก็เหมือนกัน อะไรที่คุณไม่เคยเจอสตรอเบอรี่เป็นโรคไม่มีสตรอเบอรี่ขายน้ำท่วม เฮาพังพายุมาพังเฮาหรือว่าขายสตรอเบอรี่ออกเยอะจะหาวิธีระบายยังไงขายยังไง ได้เจอหมดแหละนะคะในสายงานมีทุกอย่างค่ะ ลูกค้าเคลมสินค้ามั่งอะไรมั่งเจอหมด แล้วอย่างสตรอเบอรี่ไม่มีขายแล้วลูกค้ามาส่งไปรษณีย์เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้มาส่ง8กล่อง8กล่องนี่ก็เออก็ยังดีว่าเขายืดเวลาให้เราเว้ยวันนี้วันที่3ใช่ไหม3 กุมภาพันธ์เขาก็มีส่งวันที่18ส่งวันที่19วันที่21วันที่28อะไรเงี้ยโอ้โหแบบช่วยมากเลยอะ <laughs> ช่วยเรามาก คือที่เล่าก่อนนะเนี่ยก็บอกว่าอันเก่าฉันยังไม่มาส่งฉันยังไม่ได้ส่งให้คุณเลยคุณมาอีกรอบนึงเลย <laughs> ฉันอายอาย <laughs> แต่ว่ามันก็เออเขาก็เข้าใจเรานะเออมันสตรอเบอรี่มันยังไม่สุกเออเขาก็เลยยืดเวลาออกไปเออก็พอได้หายใจหายคอนะคะเมื่อเช้าลูกค้ามาเป็นคนแรกเลยนะ จะมาขอให้ส่งประมาณตั้งแต่8 โมงเช้าเลยนะ ขอให้ส่งไปรษณีย์ประมาณ8 โมงกว่าๆนี่เขามา เราก็บอกว่าวันนี้มันส่งไม่ได้ เพราะว่าสตรอเบอรี่มันไม่มี ก็คือเราก็ส่งตามลำดับนั่นแหละ เราก็ไปส่งไปตามลำดับคิว คนที่มาก่อนก็จะส่งให้ก่อน คนมาทีหลังก็จะส่งให้ทีหลัง สตรอเบอรี่มันไม่มี จะส่งได้อีกทีก็คือวันที่7วันที่8นู่น แต่ว่าเขาน่ะรีบ เขาอยากจะส่งวันนี้ มี3กล่องนะ3กล่องส่งไปไซตามะจิบะ แล้วก็อะไรแถวๆนี้แหละ นางาโน่ เราก็บอกว่าส่งไม่ได้ ถ้าจะส่งได้ก็ต้องนู่นแหละ วันที่10วันที่7วันที่8นู่นอ่ะ เออเขาก็เลยเขาคงรีบแหละเขาก็เลยไปหาที่อื่นก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรไง เราส่งให้เขาไม่ได้เขาก็ไปหาที่อื่น ก็ไม่เป็นไรก็กระจัดกระจายกันไป กระจายรายได้กันไปนะคะ ส่วนของเราก็รับเข้ามาเยอะเดี๋ยวเราก็หนักเลย มันหนักอ่ะ มันกลัวลูกค้าโทรมาทวงเมื่อไหร่จะส่งให้อะไรเงี้ย มันหนักนะ เราไม่อยากให้ใบส่งของมานอนอยู่ในร้านนานๆ อยากมาแล้วก็ส่งมาแล้วก็ส่งเนี่ย มันโอ้โหมันสนุกอะ่ะ แล้วมันได้เงินนับเงินใหม่ ไม่ใช่ทำงานใช้หนี้ไงคือมันได้เงินแต่ว่าลูกค้ามาวันนี้จ่ายเงินวันนี้เราส่งของไปเนี่ย มันก็เป็นงานใหม่เข้ามาทุกวันมันมีความสุข แต่ถ้ามาทำงานใช้หนี้รับเงินมา2 อาทิตย์ที่แล้ว วันนี้ต้องมาทยอยส่งเนาะโหมันเหมือนทำงานใช้หนี้นะ มันไม่สนุกนะคะ ก็ต้องอย่างเงี้ย ก็ต้องทำกันเป็นลูกค้ามาก็ต้องรวบรวมพลัง รวบรวมคำพูดคำจาต้อง บอกคำบอกกล่าวเล่าแจ้ง บอกกล่าวเล่าแจ้งออกไปว่า เออมันไม่มีอย่างนั้นอย่างนี้ก็เหนื่อยนะคะ เหนื่อยอีฉันเนี่ยโอ้จะทำหน้ายังไง แล้วก็เขียนใบเสร็จเหมือนกัน ใบเสร็จทำไมต้องเขียนสองใบนะ เพราะว่าสตรอเบอรี่ ภาษีมัน8%แล้วก็ค่าส่งของ ของยามาโตะนะเขาคิดภาษี10%แล้วต้องแยกใบเสร็จอีก โอ้ยฉันเขียนจนมือหงิก มือลายมือก็ไม่สวยเขาก็รู้แหละว่าเป็นลายมือต่างชาติ เนี่ยค่ะ ก็ เอามาเล่าสู่กันฟัง เม้าท์มอยหอยสังกันพอสมควรนะคะ วันนี้ก็จะพับกล่องค่ะ กล่องเหลือน้อยละ ก็พรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์ออเดอร์ก็เข้ามาก็ไม่รู้จะรับยังไงรับไม่ไหว ก็อยากจะให้แบบเออแบบกระจายกระจายกันไปหน่อย พอให้มันแบบสตรอเบอรี่มันออกเยอะๆแล้วค่อยมาซื้อกันได้ไหมอะไร มาซื้อเข้ามาซื้อกันได้ไหมอะไรเงี้ยเออแล้วมาดูแลกันหน่อยเวลามันออกเยอะๆตอนเวลามันออกน้อยๆก็แย่งกันโอ้ยฉันก็ไม่รู้จะแบ่งให้ใคร พูดก็พูดเถอะนะ เวลาส่งไปรษณีย์เนี่ยเอาใบส่งของมาดู ของที่มันก็มีลายสายพันธุ์เนาะเราก็ต้องเลือก เราก็ต้องอันนี้จะให้ใครอันนี้จะให้ใครเงี้ย โอ้ทำใจลำบากมากเลยไอตอนตัดสินใจนี่แหละ ตัดสินใจจะส่งให้ใครจะคนนี้จะให้ใครอย่างเงี้ย แล้วพอเราตัดสินใจได้แล้วนะเราไปมัดปากกล่องอันนั้นไม่ยากนะแต่ตอนตัดสินใจเนี่ยโอ้กูจะให้ใครวะเนี่ยกูจะ คนนี้จะเอาพันนี้คนนี้คุณจะให้พันนี้อะไรยังไง อันนี้มันเล็กลูกเล็กลูกใหญ่ อันนี้มัน อันนี้จะเล็กทั้งหมดก็ไม่ได้นะมันต้องมีใหญ่ไปด้วยนะอะไร มันตัดสินใจลำบาก เออ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้ มันเหมือนเป็นงานสบายแต่มันไม่สบายนะ ฉันชอบทำงานในเฮา ฉันชอบทำงานไม่ต้องใช้สมองใช้เรื่องอยู่คนเดียวในโลกส่วนตัวเนี่ยก็ทำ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 ไปเนี่ยใช้แรงได้ออกกำลังกายมันมีความสุขดี มันไม่ต้องใช้สมองเยอะไม่ชอบใช้สมอง <laughs> เนาะ แต่ว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของงานเนี่ยขายของไม่ขายจะได้เงินได้ยังไงเนาะก็ต้องขาย เออ ก็ต้องขายก็ต้องเจอผู้เจอคนนั่นแหละเงินมันก็อยู่กับคนนี่แหละมันไปอยู่ตามทุ่งไม้ทุ่ง มันไปอยู่ตามท้องไร่ปลายนาหรอก มันอยู่กับคนนี่แหละ เนาะ ก็ เมื่อกี้ก็เครื่องเนี่ยฉัน จ่ายผ่านบัตรเครดิตจ่ายไม่ผ่านทั้งหลายรอบ เมื่อกี้มันเป็นบัตรเครดิตแบบสแกน มันมีสัญลักษณ์สแกนนะ แต่ว่ามันสแกนไม่ได้ เพราะอะไรไม่รู้ของวีซ่าหรือมาสเตอร์การ์ดอะไรไม่รู้ ก็เลยก็แก้ไปสองรอบอะ่ะ เออ สุดท้ายก็ต้องเสียบเอาแล้วก็ใส่ password ใส่เลข password สี่ตัวน่ะ ก็แก้กันอยู่ตั้งหลายรอบโอ้ยฉันละเหนื่อย เนาะ ก็ คราวหลังก็ต้องถามคนที่เขาถือบัตรว่ามันสแกนได้ไหม บางทีมันมีสัญลักษณ์แล้วมันสแกนไม่ได้ก็มีนะ มันเป็นอะไร มีสัญลักษณ์ที่แตะอย่างเดียว แตะปี๊ดแต่มันก็จะได้น่ะ เออ ถ้าเป็นของเป็นบัตรสมัยใหม่มันทำได้ แต่ว่าเมื่อกี้มันก็เป็นสมัยใหม่เหมือนกันนะ มันก็มีสัญลักษณ์ไอ้ตัวแตะน่ะ ตัวนั่นน่ะ แต่ว่ามันแตะแล้วมันไม่ เฮ้ย มันไม่ตัดเว้ย ต้องไป cancel ตั้งหลายรอบ เออ ดูยอดต้องไปแก้ใหม่ตั้งหลายรอบ มันยอดมันจะตรงหรือเปล่าเนี่ย เงินนี่มันก็เล่นแร่แปรธาตุไปเรื่อยเนาะ สมัยนี้ไม่ใช้เงินสด แต่ว่าถ้าเราเป็นร้านทางร้านเนี่ย เราชอบเงินสดนะ เพราะว่ามันไม่ต้องหักอะไร ถ้าคนมาจ่ายผ่านบัตรเครดิต จ่ายผ่านนู่นนี่นั่น อะไรเงี้ย ผ่านแอป ผ่านมือถือ ผ่านอะไรเพย์ทั้งหลายแหล่น่ะ มันเสียตังค์ไง ถ้าเราไปทำสัญญากับเพย์ ทำสัญญาเจ้าของนั้นอะ AU Pay อะไรเงี้ย มันจะไม่เสียเปอร์เซ็นต์เยอะ แต่ว่าเรา มันมีกี่เพย์ล่ะ มันมีเป็น 10 อย่างนู่นน่ะ ทำไม่ไหวนะคะ เราก็เลยต้องรวมไปไว้ที่เดียวของคาซิโอเนี่ย มันมีบริษัทที่จัดการให้เราเน่ะ แล้วมันคิดเปอร์เซ็นต์กับเรา 3% นะ 2.48 3% ถ้าพวกเพย์ทั้งหลายน่ะ ที่จ่ายผ่านมือถือน่ะ AU Pay D บาลายเพย์ อะไรพวกนั้นน่ะ อันนั้นก็แพงนะ แต่บัตรเครดิตจะถูกกว่า แต่ที่ถูกที่สุดก็คือพวกซุยกะ พวกบัตรนั่งรถอะ บัตรนั่งรถ รถไฟ รถอะไรเงี้ย ซุยกะนั้นน่ะถูก พวกนานาโกะ พวกอะไร วาออนอะไรพวกนี้ก็แพงอยู่นะ แต่ควิกเพย์น่ะแพงกว่าเพื่อน 3% สามเท่าไหร่ เนี่ย มันก็หักไปอย่างนี้แหละ สมัยเนี้ย แล้วมีความรู้สึกมันแพง มันแพงน่ะ มันควรจะถูกกว่านี้ไหม เออ 100 มันก็หักกับเราไป 3 บาทอะ 100 บาทมันก็หักไปเราไป 3 บาท เออ แต่ถ้าลูกค้ามาจ่ายเราเงินสดเราก็ได้เต็มๆไง นะ เนี่ย เห็นไหมที่เมืองไทยอ่ะ อย่างบางร้านเนี่ยเขารับเฉพาะเงินสดนะ เขาเขียนรับเฉพาะเงินสดเลย เพราะเขาจ่ายผ่านไอ้พวกเนี้ย มันเช็คได้ไง แล้วก็มันเสียเงินด้วยนะ มันเสียค่าบริหารจัดการอ่ะ บริษัทเนี่ยที่เขาบริหารรวมทุกอย่าง รวมเพย์ทั้งหลายมาอยู่ด้วยกันเนี่ย เขาก็คิดเราประมาณ 3% เออ จริงๆอ่ะ ถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ไง เพราะโลกมันก็เล่นแร่แปรธาตุไปเรื่อยในงาน พวกเงินอ่ะ เงินเนี่ย เงินอย่างเดียวเนี่ย มันทำให้เกิดงานตั้งหลายอย่าง บริษัทที่มาดูแลตรงนี้ พวกวีซ่า มาสเตอร์การ์ด บัตรเครดิต บัตรอะไร บัตรนู่น บัตรนี่ บัตรนั่น มันก็เหลือมาเป็นเงินเรา 100 มันก็เหลือมาเป็นเงินเราแค่ 97 97 3% แล้วก็จ่ายให้กับพวกนี้ มันก็อย่างนี้แหละ เออ แล้วเนี่ย เมื่อกี้สแกนไม่ผ่านก็ยุ่งยากกันใหญ่ ทำตั้งหลายรอบ อุ้ย ปวดหัว เออ ตกเย็นมาแล้วคิดยอดเงินไม่ตรงนี่ก็แบบ เออ บ่เถียงกันค่ะ ผัวกับเมีย ยอดเงินไม่ตรง นับเงินแล้วมันไม่ตรงอะไรเงี้ย มันออกมาหมดเลย มันปริ้นออกมาหมด เครื่องของคาซิโอน่ะ ไอ้เครื่องนั้นน่ะ นั่นแหละ ก็ ก็มันก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนั่นแหละ คิดอะไรมาก สุดท้ายมันก็คืองานขายนั่นแหละ อันนี้ก็เอามาให้ดูว่าที่คุณเรียนมาคอมพิวเตอร์ไม่ต้องทำอะไรหรอก PowerPoint น่ะ หากินไปจนตายเลย พิมพ์เอกสารก็ Word Word คำนวณอะไรก็ Excel Summary อะไรคุณก็ใส่เข้าไป มันก็คำนวณออกมาให้เนาะ ไอ้ที่เรียนมาน่ะ ไม่ใช้อะไรหรอก Microsoft Office Word PowerPoint อันนี้ฉันใช้ PowerPoint ทำนะ PowerPoint Excel มีแค่นี้แหละ ไม่เหลือ ไม่มีอะไรหรอก คำนวณก็เครื่องคิดเลข เนาะ วันนี้ก็เอามาเม้าท์มอยหอยสังกันส่ำนี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง มีงานมีการทำ มีเงิน มีงานแล้วก็มีเงิน มีความสุขตามสภาพนะคะ มีความสุขตามอัตภาพนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย